สวัสดีครับผม Mr.LikeStock นะครับในคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวงบหุ้นนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ไตรมาส สี่ หุ้น OR นะครับสำหรับสไลด์เนี่ยทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ดูเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อใครอยากจะรับข้อมูลไปดูเพิ่มเติมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจการอ่านงบการเงินนะสามารถเรียนฟรีได้ก่อนเลยนะฮะโดยที่สแกน คิว อาร์ Code มาเป็นเพื่อนกัน @mrstock แล้วก็พิมพ์มาว่าอ่านงบนะครับสามารถได้อ่านงบก่อนได้เลยนะประมาณ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงเลยนะฮะเรียนฟรีได้ เอ่อเต็มที่เลยนะครับ โอเคเรามาดูผลประกอบการของ OR นะครับก็ถือว่ากำไรเนี่ยหายจากปีที่แล้วไปพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ OR เนี่ยต้องยอมรับนิดนึงว่าเป็นหุ้นที่กำไรเนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับเพราะว่ารายได้หลักเขาเนี่ยเกิดจากการ ขายน้ำมันนะซึ่งมาจิ้นน้ำมันเนี่ยโอ้โหก็บางเฉียบแล้วก็มีความผันผวนนะฮะ แล้วก็ยอดการใช้น้ำมันเนี่ยมันก็สะท้อนภาวะเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดูกำไรนะฮะปีที่แล้วนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะกำไรได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบสี่ ล้านนะครับ อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง บาทนะครับต่อหุ้น อี พี เอส คือกำไรต่อหุ้นนะครับสำหรับปี หกเจ็ด นะครับเราก็กำไร เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ อี พี เอส ศูนย์จุดหกสี่ บาทต่อหุ้นนะครับถ้าดูจากแนวโน้มกำไรอย่างนี้แล้วไม่ต้องเดาเลยนะครับว่ากำไรเอ้ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับก็ร่วงลงมาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ OR เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตอนประมาณสักช่วงปีโควิดมั้งเขาก็เข้าตลาดนะช่วงนั้นเนี่ยโห ดังมากนะครับ ก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถจองหุ้นได้นะ OR ก็จะเป็นหุ้นที่แบบหลายๆท่านมีอยู่ในพอร์ตนะอาจจะมีตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยด้วยซ้ำนะฮะ ก็มาติดตามดูกันหน่อยแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะฮะ ว่าเนี่ยไตรมาสสามเนี่ยถือว่าขาดทุนไปเลยนะฮะแล้วพอไตรมาสสี่เนี่ยก็สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าทำกำไรได้เออกลับมาโอเคขึ้นนะครับ คราวนี้เราค่อยๆดูนิดนึงนะจะสังเกตว่าไอ้กำไรของเขาเนี่ยมันก็ดูมีความผันผวนพอสมควรเหมือนกันนะก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเขาอะขายน้ำมันนะครับดังนั้นเนี่ยความผันผวนเรื่องของราคาน้ำมันเรื่องค่าการตลาดต่างๆเนี่ยมีผลพอสมควรเหมือนกันนะครับอันนี้คือกำไรของ OR นะก็จะสังเกตว่ามีความผันผวน เอ่อขึ้นขึ้นลงลงนะครับดังนั้นเนี่ยด้วยภาวะกำไรแบบนี้เราก็ไม่ควรจะใส่ พี อี สูงเกินไปนะครับเพราะว่าสะท้อนถึงความเสี่ยงของธุรกิจนะครับ เรามาดูกราฟราคากันนิดนึงว่าเป็นไงบ้างนะ OR เนี่ยนะครับเอ่อ ไอ พี โอ ตอนปี สองพันหนึ่ง นะครับ ก็ปีหลังจากโควิดนั่นเองนะประมาณช่วงมีนาคมนะฮะหลังจากนั้นราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะก็ พี อี เอ่อ ไอ พี โอ เนี่ยตอน สิบแปด บาทนะล่าสุดราคา สิบเอ็ดจุดสี่ บาทนะครับโอ้โหก็ลงไปเยอะนะฮะอ่ะมาดูผลการดำเนินงานว่าเป็นไงบ้างนะอันนี้อ่านมาจากคำ เอ็ม ดี เอ็น เอ นะครับผมก็ตัดมาเฉพาะไฮไลท์ที่สำคัญละกัน เขาบอกว่า OR เนี่ยนะครับปี หกเจ็ด เนี่ยรายได้จากการขายและการให้บริการเนี่ยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน ล้านนะครับลดลงไปประมาณ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่หลักๆเนี่ย จากปริมาณจำหน่ายน้ำมันที่ลดลงนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันลดลงด้วยนะธุรกิจของเขาก็จะมีสองกลุ่มหลักๆก็คือกลุ่ม Mobility ก็คือให้บริการสถานีน้ำมันขายน้ำมันนะครับแล้วก็ชาร์จ อี วี ก็เป็นส่วนเล็กๆนะครับหลักๆก็คือน้ำมันดังนั้นเนี่ยน้ำมันของเขาเนี่ยที่ลดลงทั้ง ปริมาณแล้วก็ราคาด้วยนะราคาเวลามันลงเนี่ยมันไม่ลงแค่ราคานะครับมันลงเรื่องของ margin ด้วยนะก็เลยทำให้แบบ เออรายได้อะเขาลดลงนะกำไรก็ลดลงด้วยนะฮะ คราวนี้มาดูกลุ่มไลฟ์สไตล์นะกลุ่มไลฟ์สไตล์เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบเชิดหน้าชูตาเขาได้นะเราจะพอรู้จักกับ เอ่อดังๆเลยคือกาแฟอเมซอนอันนี้คือของเขาแหละนะแรกๆเดิมทีเนี่ยก็คือเอ่อสร้างมาเพื่อเป็นธุรกิจเสริมในร้านในในปั๊มน้ำมันหลังๆไปๆมาๆเนี่ยไอ้นี้คือตัวชูโรงแล้วแบก OR ไว้พอสมควรเหมือนกันนะ โอเคธุรกิจไลฟ์สไตล์เนี่ยครับก็เพิ่มขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะครับเราจะสังเกตว่า ไปไหนๆแต่ละที่เนี่ยโอ้โหปั๊มเอ่อกาแฟอเมซอนเนี่ย ลุกไปแทบจะทุกพื้นที่นะเอาทุกท่านอะไปทุกไปทั่วประเทศไทยอะสามารถหากาแฟอเมซอนกินได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการฟื้นขึ้นของธุรกิจค้าปลีกและอาหารและเครื่องดื่มนะครับ คราวนี้ก็มาดู EBITDA นะครับเขาจะแสดงถึง EBITDA เป็นสองส่วนหลักๆก็คือส่วนของ Mobility นะครับก็ถือว่า EBITDA เนี่ยก็ลดลงพอสมควรเหมือนกันนะหลักๆก็มาจากธุรกิจ Mobility ก็คือปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละที่ กำไรขั้นต้นเนี่ยนะครับอ่อนตัวลงนะครับแต่ธุรกิจไลฟ์สไตล์ก็ยังแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นทำให้ตัวกำไรตรงนี้เพิ่มขึ้นได้นะครับ ไว้ดูภาพรวมนิดหนึ่งแล้วกันนะว่ามันมาไงบ้างเนาะ อันนี้ก็คือยอดขายรายไตรมาสนะผมให้ดูไตรมาสสี่ก่อนแล้วกันนะคือตัวนี้ไตรมาสสี่ปีนี้เนี่ยรายได้จากการขายแล้วการบริการให้บริการเนี่ยรวมๆเนี่ยนะครับมันก็ drop กว่าปีที่แล้วนะครับอันนี้คือทั้งปีนะทั้งปีก็ drop นะครับ กำไรนะครับ เอ่อ EBITDA เบื้องต้นนะคือกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยนะครับก็คือ EBITDA เดือนเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าเออปีนี้ก็ทำได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ดีกว่าไตรมาสสามด้วยไตรมาสสามที่ขาดทุนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูทั้งปีเนี่ยก็โดยภาพรวมก็น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับกำไรนะปีนี้ก็ถือว่าฟื้นตัวจากไตรมาสสามนะครับที่ขาดทุนไปเยอะนะครับแล้วก็ไตรมาสสี่ปีแล้วที่กำไรบางเฉียบนะฮะก็ถือว่าทำได้โอเค เฉพาะไตรมาสสี่เนี่ยดีกว่าไตรมาสสามที่ผ่านมาแล้วก็ไตรมาสสี่เอ่อปีที่แล้วนะแต่เวลาเราดูเนี่ยก็ควรดูทั้งปีประกอบด้วยนะครับ คราวนี้มาดูรายได้นะกลุ่มที่เป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยสีฟ้าๆเนี่ยโอ้โหนี่ถือว่าเป็นประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของทั้ง OR ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันผันผวนนะก็ทั้งเรื่องของปริมาณที่เติมแล้วก็ราคาที่เติมด้วยนะฮะคราวนี้มาดูตัวที่ดันมาเป็นกำไรนะครับ ผมให้ดูตัวไลฟ์สไตล์นี่ไลฟ์สไตล์เนี่ยยอดขาย สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะแต่พอถ้าเกิดมาคิดถึงตัวกำไรแล้วเนี่ยไอ้ตัวน้ำปั๊มน้ำมันเนี่ย เข้ามาเป็นสัดส่วนกำไรเนี่ย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ตัวไลฟ์สไตล์นะครับเข้ามาเป็นกำไรถึง สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดังนั้นนี่ตัวไลฟ์สไตล์เนี่ยก็เป็นตัวที่เอากำไรเนี่ยเข้ามาตัว OR เนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะแต่ตัวที่ผันผวนเนี่ยหลักๆเลยก็คือตัวปั๊มน้ำมันนะฮะผมยังคิดอยู่เนี่ยถ้าเกิด OR เนี่ยเขาแยกตัวไลฟ์สไตล์เนี่ยออกมาเป็นหุ้นตัวใหม่ได้เนี่ยโอ้โหผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะแต่เขาคงไม่แยกหรอกเพราะว่าถ้าแยกไปเนี่ย OR นี่ก็ แทบไม่เหลือเสน่ห์อะไรเลยนะแต่ถ้าเกิดแยกมาเนี่ยตัวใหม่เนี่ยถือว่าน่าสนใจแต่ก็ก็เป็นความไอเดียเฉยๆแล้วกันเนาะ คราวนี้ OR เนี่ยเขาก็จะให้ภาพรวมเศรษฐกิจมาด้วยนะว่าเป็นไงบ้างนะได้ที่ผมอ่านดูเนี่ยคือไตรมาสสี่เนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยก็ฟื้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปัจจัยหลักที่ทำให้ธุรกิจเราฟื้นได้คือจากภาคท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การผลิตเนี่ยที่ทยอยฟื้นตัวตามการส่งออก แต่การส่งออกของเราเนี่ยมันเหมือนติดอยู่นิดนึงก็คือว่า เหมือนส่งออกอ่ะมันก็ฟื้นตัวการผลิตมันจะฟื้นตัวได้เพียงแต่ว่า ไอ้สินค้าคงคลังอ่ะยังสูงอยู่เหมือนประมาณว่าอารมณ์ของในสต็อกมันก็ยังเยอะอยู่อ่ะการที่เราจะผลิตแล้วส่งออกไปได้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำได้เต็มที่มากนักนะครับอาจจะด้วยปัจจัยที่ถ้าผมติดตามข่าวเศรษฐกิจเนี่ยก็ด้วยที่แบบทางจีนเนี่ยเขาก็พยายามเร่งการส่งออกเหมือนกันนะครับเพราะว่าพอตั้งแต่ทรัมป์มาเป็น ประธานาธิบดีใหม่เนี่ยอาจจะมีเรื่องของนโยบายการกีดกันทางการค้าต่างๆเนี่ยดังนั้นจีนพยายามดันออกสินค้าไทยก็เลยค่อนข้างเหนื่อยนะครับดังนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือประเด็นเศรษฐกิจก็คือว่าอุปสงค์ในประเทศที่เปราะบางตั้งแต่ไตรมาสสี่นะครับ ก็เท่าที่สะท้อนมาไตรมาสหนึ่งผมก็ยังมีความคิดว่ามันก็ยังเปราะบางอยู่นะเราก็ต้องพยายามติดตามเศรษฐกิจและภาวะรอบข้างเราด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเศรษฐกิจโลกนะก็อยู่ในทิศทางขยายตัวนะครับก็ถือยังดีที่เศรษฐกิจโลกยังพอขยายตัวได้เรายังพอแบบเออ มีส่งออกไปได้นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวยังพอมาเที่ยวไทยบ้างนะครับ ความต้องการสินค้า โลกเนี่ยทยอยฟื้นตัวประกอบเงินเฟ้อในประเทศเนี่ยก็ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นภาพเศรษฐกิจเมื่อตอนไตรมาสสี่นะไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูธุรกิจของ OR บ้างว่าเป็นไงบ้าง อันนี้ผมตัดมาจากสไลด์ Opp Day นะครับ ซึ่ง Opp Day เนี่ยก็จะเป็นรายการที่เขาจะมาเล่าเศรษฐกิจ เอ้ยเล่าธุรกิจให้ฟังว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ ก็เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเขาก็จะพอเข้าใจนะว่าธุรกิจเป็นยังไง อันที่ หนึ่ง ธุรกิจหลักของเขา Mobility Business ก็คือปั๊มน้ำมัน ปั๊มเอ่อ station อี วี ต่างๆนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เข้ามาเป็นกำไรประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีvolume เยอะแต่ผันผวน margin บางเฉียบนะครับ อ่าโอเคนะ ถัดมาก็ธุรกิจไลฟ์สไตล์ ธุรกิจสไตล์เนี่ยก็กาแฟอเมซอนร้านอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็จะพอสังเกตนะว่าเออธุรกิจเขาพยายามขยายไปหลายๆธุรกิจนะครับ แล้วก็มี โอ เค เจ โอกาจูด้วยนะ โอกาจูเนี่ยก็เข้ามา ไอ พี โอ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับธุรกิจไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับ ยอดขายเนี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ contribute กำไรมาประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำกำไรให้ตัว OR พอสมควรเหมือนกันนะ ถึงเป็นตัวหลักเลยแหละนะครับ แล้วเขาก็ยังมีธุรกิจในที่ต่างประเทศด้วย มีในกัมพูชา ฟิลิปปินส์ แล้วก็ลาวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไปสามประเทศนี้เนี่ยก็จะเจอปั๊มของปตทนะครับ แล้วก็เจออเมซอนด้วยนะครับ ประเทศรอบบ้านเราอย่างลาวอย่างกัมพูชาเนี่ยก็มีอเมซอนนะ ถ้าเกิดทุกท่านคิดถึงรสชาติไทยๆก็ไปกินได้นะครับ คราวนี้มาดูธุรกิจ นะ แยกแต่ละประเทศเป็นไงบ้างนะครับ ผมให้ดูตัวยอดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราดูมาบ้างแล้วนะครับ ยอดของไตรมาสสี่เนี่ยนะครับ ก็เอ่อตัวธุรกิจ Mobility เนี่ยนะครับ มันยัง drop กว่าปีที่แล้ว คือการการดูปี year on year เนี่ยมัน drop ลงเนี่ยก็แปลว่าเออไอธุรกิจ เรื่องของการขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะเรื่องของราคาน้ำมันด้วยนะแต่การปริมาณการใช้น้ำมันของประเทศเราเนี่ยมันอาจจะ drop ลงนะครับถ้าดูภาพรวมทั้งปีเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปีนี้เนี่ย หกแสนหกหมื่นห้าพัน drop ลงมาประมาณ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะธุรกิจไลฟ์สไตล์ผมไม่นับแล้วกันเพราะธุรกิจไลฟ์สไตล์เนี่ย มันก็วัดกำลังซื้อได้แหละเพียงแต่ว่าเขามีการขยายสาขาเพิ่มไงก็เลยทำให้ตัวการเติบโตเนี่ยมันเป็นบวกนะแต่ธุรกิจน้ำมันเนี่ยมันก็แบบผมว่าตลาดเนี่ยมันก็คงทรงตัวประมาณนี้แหละการขยายสาขาการขยายปั๊มคงไม่ได้มีอะไรมากมายดังนั้นเนี่ยยอดขายที่เราเห็นเนี่ย มันก็สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศเราได้เหมือนกันผมก็มองว่าเฮ้ยตัวหกเจ็ดเนี่ย มันน่าจะอ่อนแอกว่าปีหกหกนะครับเราก็นั่งคิดต่อแล้วว่าปีหกแปดเนี่ยจะเป็นยังไงนะผ่านมาหนึ่งไตรมาสผมพยายาม พยายามจะดูหุ้นเนี่ยที่มันสะท้อนภาวะเศรษฐกิจแล้วก็จะมาคิดต่อว่าเออธุรกิจไทยจะเอายังไงบ้างนะครับ ก็ดูมาตัวนี้เป็นตัวที่สองนะตัวแรกก็ทุกท่านไปดูคลิปแรกได้ก็ ดี ซี ซี นะฮะตัวนี้ที่สองแล้วนะครับ โอเคก็ก็ตามเนื้อผ้าคล้ายๆกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันกับตัวแรกนะก็พอได้ข้อสรุปแล้วว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยปีหกเจ็ดยังไงก็เหนื่อยกว่าหกหกแน่นอนนะอันนี้ภาพจริงเลยนะไม่เอาไม่เอาเรื่องตัวเลขจากทางนักวิชาการพูดนะนักวิชาการพูดอาจจะบอกเฮ้ยเศรษฐกิจประเทศไทยปีหกเจ็ด คิว สี่ ดีจากการแจกเงินนั่นนู่นนี่นะครับอันนี้ดูตัวเลขจริงกับผลประกอบการทั้งหุ้นใหญ่หุ้นเล็กเลยดีกว่านะครับมันก็ ไม่ได้ดีกว่าเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มาดูธุรกิจไลฟ์สไตล์กันหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างดูจำนวนสาขานะครับ Amazon เนี่ยโอ้โหปีนี้ก็ถือว่าเปิดเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะไตรมาสสี่เนี่ยเยอะขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะธุรกิจคาเฟ่อเมซอนเนี่ยทุกท่านเชื่อไหมคาเฟ่อเมซอนเนี่ยมีประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านสาขาในไทยแล้วนะเออนะถือว่าค่อนข้างเยอะ ก็คือเปิดเพิ่มมาจากปีแล้วสองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะหนึ่งล้านค้านะเออก็ถือว่าสาขาแล้วกันนะจะเข้าใจง่าย แล้วก็จะมีร้านสะดวกซื้อนะก็ร้านคาเฟ่เออร้านร้านสะดวกซื้อก็คือร้านเซเว่นนะเขารวมทั้งที่เอ่อจิฟฟี่ด้วยนะครับ ก็สังเกตว่าอ่าโอเคธุรกิจไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ยังพอดันไปได้นะครับร้านกาแฟเนี่ยก็เป็นอะไรที่เขาผมเชื่อว่าเขายังสามารถเปิดเพิ่มเรื่อยๆได้นะครับเพราะว่าร้านกาแฟเนี่ยจะมีทั้งกาแฟที่มีแบรนด์และกาแฟที่เป็น local นะดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปกินส่วนแบ่งของทาง local ได้นะก็เหมือนอารมณ์เหมือน modern trade ที่ไปกินธุรกิจ traditional trade นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะธุรกิจไลฟ์สไตล์เป็นตัวที่ยันและค้ำของ OR ไว้นะเพียงแต่ว่าธุรกิจหลักน้ำมันเขาเนี่ยเป็นตัวที่ผันผวนมากดังนั้น เราคิดถึงภาพสภาพธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเราไปแปลงเป็นการประเมินราคาหุ้นเนี่ยเราก็คิดในใจแล้วว่าเออหุ้นตัวนี้ไม่ควรจะใส่ P สูงเกินไปนะเพราะว่ามันมีส่วนที่เราไม่สามารถคาดการณ์หรือเดาได้นะครับการใส่ P สูงหรือต่ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการเติบโตด้วยเรื่องของความผันผวนของทางธุรกิจด้วยถ้าอะไรที่ผันผวนมากๆอ่ะเราจะใส่ P สูงการใส่ P สูงเนี่ยก็แปลว่าเรายอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นนะฮะ อันนี้ขอให้ภาพแนวโน้มเศรษฐกิจปีหกแปดนะครับผมคงไม่ได้เล่าทั้งหมดแล้วกันนะครับเพราะว่าทุกท่านอาจสนใจเนี่ยก็ดาวน์โหลดสไลด์ไปดูเองได้หรือ pause คลิปแล้วก็ดูได้นะฮะ เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีแนวโน้มในการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยวและการบริโภคเอกชนนะครับดังนั้นเนี่ยเรายังต้องพึ่งการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับเพราะการท่องเที่ยวดีการบริโภคเอกชนก็จะดีตามนะครับ ส่วนเรื่อง เอ่อ การส่งออกนะครับก็มีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป ผมว่าคำว่าค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยคือคำสุภาพนะครับในการที่จะบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับค่อยเป็นค่อยไปนี่ก็แปลว่าแบบเออก็ลุ่มๆดอนๆนั่นแหละ นะครับมันก็ยังมีความเนี้ยความท้าทายและความไม่แน่นอนสูงนะฮะจริงๆแล้วการส่งออกไทยเนี่ยผมมองว่า หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นนะเดี๋ยวเราค่อยๆติดตามหุ้นการส่งออกก็จะพอเห็นภาพเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวตอนนี้งบทยอยใกล้ๆออกแล้วตอนนี้บริษัทใหญ่ๆก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยวบริษัททั่วไปก็ค่อยๆออกนะช่วง หลัง กลางเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเพราะว่างบปีจะออกช้านิดนึงนะใช้เวลาหกสิบวันก็ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละนะครับผมก็ทยอยอัปเดตให้นะติดตามที่แฟนเพจได้นะครับหรือว่าใครแอดไลน์เข้ามานะครับผมก็จะมีไลน์กลุ่ม OR เอ้ยไลน์กลุ่ม Open Chat ให้นะครับก็จะส่งงบให้นะครับ คราวนี้ตัวงบการเงินบ้างนิดนึงว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ดูรายได้นะฮะอันนี้คือตอนหกสามเนี่ยปีที่เป็นโควิดนะฮะ แล้วก็มันก็มันก็ drop ลงอย่างชัดเจนแหละเพราะว่าอ่าคนเดินทางไม่ได้การใช้น้ำมันมันน้อยลงนะครับปีหกสี่ก็ค่อยๆยังมีโควิดอยู่แล้วก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ ปีหกห้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันล้านปีหก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อันนี้มันยังไม่อัปเดตงบปีให้นะเพราะว่างบยังเข้าไม่ทัน แต่ปีหกเจ็ดเราก็รู้แล้วว่ารายได้อะมัน drop กว่าปีหกหกนะครับ แล้วก็กำไรนะครับ ปีนี้ เจ็ดพัน กว่านะในขณะที่ปีที่มีโควิดเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อย นะดังนั้นเนี่ยโหตั้งแต่ปีโควิดเป็นต้นมาเนี่ยกำไรมันก็ drop ลงมาเรื่อยๆนะครับ ปีที่เข้ามา ไอ พี โอ คือปีหกสี่นะก็กำไรเนี่ยถือว่าฟื้นได้ค่อนข้างดีเลยนะจากตอนปีโควิดนะจาก แปดพันเจ็ดร้อย มาเป็นหมื่นกว่านะหลังจากนั้นเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้มี perform อะไรที่ดีเท่าไหร่นักนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็มาดูตัวราคา Market Cap แล้วก็อัตราปันผลจ่ายการจ่ายปันผลนะตรงนี้ราคาก็ลงมาพอสมควรเหมือนกันนะครับไอ้ปันผลที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นจากกำไรนะครับของปีที่แล้วด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าปีถัดไปเนี่ยกำไรมีแนวโน้ม drop ลงปันผลเนี่ยก็ต้องคำนวณกันใหม่แล้วว่าไอ้ยิวเนี่ยที่ได้ตามนี้ไหมนะครับ มาดูบทวิเคราะห์กันนิดนึงนะเพราะว่าเราจะไปใช้ในการประเมินราคาหุ้น เอ่อถ้าเกิดเมื่อกี้เราจำได้นะว่า อี พี เอส พอดีผมจำไม่ได้ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับจะดูให้นิดนึงว่า อี พี เอส เท่าไหร่นะลืมจำนะครับ อันนี้ดูกันสดๆเลยเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาข้อมูลนิดนึงนะฮะ อี พี เอส ปีหกเจ็ด ศูนย์จุดหกสี่ เออขออภัยผมลืมจำนะฮะปีหกเจ็ด ศูนย์จุดหกสี่ ในบทวิเคราะห์เนี่ยก็มีหลายเจ้าที่ทำนะเนื่องจากเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยมีนักวิเคราะห์ติดตามเยอะแน่นอนนะครับ เขาก็มองว่าค่าเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ แล้วก็สูงสุดที่บาทกว่าต่ำสุด หกจุดสาม อาช่างมาแล้วกันดูค่าเฉลี่ยแล้วกันประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ แล้วก็ค่ากลาง ศูนย์จุดแปดสาม มีเดียนคือค่ากลางนะครับ เอ่อนักวิเคราะห์มองถือว่าปีหกแปดเนี่ยน่าจะฟื้นกว่าปีหกเจ็ดพอสมควรเหมือนกัน คือจริงๆแล้วเวลาฟื้นเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของยอดราคาของยอดของการเติมน้ำมันที่มันเยอะขึ้นนะครับมันต้องฟื้นเรื่องของราคาน้ำมันและค่าการตลาดด้วยนะฮะถ้าเกิดราคาน้ำมันมันต่ำๆเนี่ยสเปรดหรือว่าอัตราการทำกำไรเขาก็ต่ำลงไปด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าน้ำมันสูงขึ้นนะครับเออตัวกำไรเขาน่าจะโอเคขึ้นเพียงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของนโยบายรัฐเนี่ยที่มากดดันอีกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณขายราคาน้ำมันสูงเกินไปสมมติแล้วกันราคาน้ำมันสูงเกินไปเนี่ยนะครับ เอ่ออาจจะโดนกดดันเรื่องนโยบายภาครัฐที่ทำให้เอ่อเขาเรียกว่าช่วยผู้บริโภคโดยการขอร้องจากบริษัทเอกชนพวกนี้ให้ราคาต่ำลงนะฮะอันนี้ก็เลยทำให้กำไรไม่ค่อยฟื้น โอเคล่ะเราก็มาใส่มุมมองกันดีกว่าว่า ปีหกแปด อี พี เอส น่าจะดีขึ้นกว่าปีหกเจ็ดไหมทุกท่านลองคิดลองคิดเองในใจก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมผมก็คิดว่าปีหกเจ็ดที่ทำมา อี พี เอส ประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ ปีหกแปด มันไม่น่าจะกระโดดไปถึงปีไม่น่าจะกระโดดไปถึง ศูนย์จุดแปดสี่ ได้นะผมว่าไม่น่าจะถึง ศูนย์จุดแปดสี่ ผมก็เดาว่ามันอาจจะต้องมีการปรับลงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองติดตามงบไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองแต่ถ้าเกิดดูจากภาวะเศรษฐกิจเดี๋ยวผมว่ามันไม่ได้มีอะไรจะเซ็กซี่เพิ่มขึ้นขนาดนั้นและราคาน้ำมันมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะดูแบบ แต่มันเพิ่งต้นปีเนาะมันก็ไม่ได้ดูอะไรที่มันจะแบบเออน่าจะทำให้กำไรของ OR มาดีขึ้นขนาดนั้นส่วนที่จะพอเพิ่มได้คือมีธุรกิจไลฟ์สไตล์ ที่มันจะค่อยๆขยายสาขาเพิ่มขึ้นนะผมก็มองว่าไอ้ตัวนี้ น่าจะค่อยๆ revise ลงนะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ พี อี นะฮะเดี๋ยวเรามาดู พี อี กันดีกว่า พี อี ล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดเอากำไรมาเนี่ยนะฮะจากราคาล่าสุดทาบมาเนี่ยนะฮะมันก็ประมาณสักยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเท่าโอ้โหผมก็มองว่า ด้วยกำไรขนาดนี้นะครับที่มัน drop ลงเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย พี อี ทุกท่านน่าจะผมว่าน่าจะปรับลงนิดนึงนะเออน่าจะปรับลงนิดนึงนะครับ คือในอดีตที่มัน maintain พี อี สูงได้เนี่ยอาจจะสะท้อนว่าเออทาง OR เนี่ยเป็นบริษัทที่ มีศักยภาพในการทำกำไรในอนาคตได้แต่พอเรารอมาหลายไตรมาสแล้วอ่ะกำไรมันก็มีความผันผวนดีบ้างแย่บ้าง ก็เลยทำให้ พี อี ของมันเนี่ยค่อนข้างแบบเอออยู่ในรูปสูงนิดนึงนะถ้าจะมองไปว่าเออตอนนี้กำไรของเขาอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงทำให้ พี อี ของเขามาดูสูง แต่เรามานึกคิดถึงตัวเนื้อผ้าจริงๆดีกว่าว่า พี อี ก็ควรจะประมาณเท่าไหร่ดีนะส่วนตัวผมก็มองว่าประมาณสัก สิบหก เท่าหรือต่ำกว่านั้นก็โอเคนะเต็มที่ประมาณยี่สิบไม่ควรเกินนี้นะผมว่าถ้าเกิดเกินนี้เกินไปเนี่ยแปลว่าเรารับความเสี่ยงสูงเกินไปนะครับ แล้วก็เราไปคิดกับตัว อี พี เอส ที่เรามาคำนวณเมื่อได้เมื่อสักครู่นะ จะเอาดูจากบทวิเคราะห์ก็ได้หรือเราจะเอาจากตอนของปีหกเจ็ดเป็นฐานก็ได้ปีหกเจ็ดทำกำไร อี พี เอส ได้ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับเราก็ไปลองคูณดูว่าเออ ราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่ทุกท่านลองคูณเองแล้วกันเนาะอันนี้ผมไกด์ได้แค่นี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับตัว R ก็สะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจในไทยนะครับแต่มันก็มีมันก็ไม่ได้สะท้อนแบบตรงๆทั้งหมดแต่ก็พอเห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างน้อยก็พอรู้แล้วนะครับว่าปีหกเจ็ดก็ไม่น่าจะดีกว่าปีหกหกนะครับส่วนปีหกแปดทุกท่านก็ต้องเดานะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วนตัวผมก็มองว่ามันอาจจะดีขึ้นกว่าปีหกเจ็ดก็ได้นะ เพียงแต่ว่าคงไม่ได้ดีขึ้นตามเท่าที่บทวิเคราะห์ให้มานะครับอ่ะก็รอลุ้นนะถ้าถึงก็ดีนะครับก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับท่านที่มี OR อยู่นะฮะ โอเคนะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจเรื่องการเรียนอ่านงบการเงินนะครับหรือว่ารายละเอียดการมูลค่าหุ้นหรืออะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมก็มีคอร์สเพิ่มเติมให้นะครับหรือจะเรียนฟรีก่อนก็ได้แอดไลน์มาเหมือนกัน แอท เอ็ม อาร์ Stock ตรงนี้นะถ้าจะเรียนฟรีก็พิมพ์มาว่าอ่านงบนะครับก็สามารถเรียนฟรีได้เลยนะครับหรือว่าสนใจก็ทักทายมาได้มีทั้งออนไลน์แล้วก็สอนสดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับก็ห่างหายไปนานนะช่วงนี้หุ้นไทยก็ ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะตั้งแต่เล่นหุ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันแต่ก็เป็นปีที่น่าทำการบ้านนะเพราะว่าหุ้นไทยก็ถือว่า valuation ตัวนี้ค่อนข้างถูกนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะตัวผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับโอเคแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ